สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงสุวรรณีชื่นชวน อยู่ชั้นม.2/3
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรวิวรรณแก้วรักอยู่ชั้นม.2/3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญาผลศักดาอยู่ชั้นม.2/3 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำค่ะ นี่พวกเธอฉันอยากรู้จังเลยว่าน้ำบนพื้นโลกของเราอะมีปริมาณเท่าไหร่อะ
อ๋อ น้ำบนพื้นโลกของเรามีปริมาณ3 ใน 4ของน้ำเลยนะ รู้หรือเปล่าว่าน้ำอะไรที่มีมากที่สุด
น้ำเค็ม
ใช่ น้ำเค็มมีมากที่สุดในโลกของเรา น้ำเค็มมีถึงร้อยละ 97%เลยนะ
และน้ำที่เราใช้ดื่มกินกันอยู่นี่ล่ะ
น้ำที่เราใช้ดื่มกินนี่เหรอ มันมีอยู่แค่1%เองแหละ
แล้วอีก2%ล่ะ
อีก2%คือน้ำแข็งที่อยู่ทางขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ไง
เออ เธอรู้ไหมว่าน้ำผิวดินน่ะอยู่ใต้ดินบนดินหรือว่าบนอากาศ
ก็ต้องอยู่ผิวดินสิจะอยู่บนใต้ดินหรืออากาศได้ไง
ใช่ เออ เธอรู้ไหมว่าน้ำผิวดินเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ห้วย
หนอง
คลอง
บึง
ทะเลสาบ
มหาสมุทร
มหาสมุทร
เธอรู้ไหมว่าน้ำผิวดินเนี่ยมีกี่ประเภท
ไม่รู้สิ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
สองประเภทหนึ่งอ่างน้ำ
อ่างน้ำที่ไว้ให้กระโดดลงไปเนี่ยนะ
ไม่ใช่อ่างเก็บน้ำต่างหาก
อ๋อ
และเธอรู้ไหมว่าอ่างเก็บน้ำน่ะมีประโยชน์อะไรบ้าง
ไว้ใช้ผลิตไว้ใช้ทำการเกษตร
อุปโภคบริโภค
ใช่ อย่างที่สองนะเขื่อน เธอรู้ไหมว่าเขื่อนนะมีประโยชน์อะไรบ้าง
ไว้ผลิตกระแสไฟฟ้าให้พวกเราใช้ไง
ใช้กักเก็บน้ำเมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
แล้วก็ทำการเกษตรด้วยนะ เออ ฉันไม่รู้ว่าน้ำใต้ดินคืออะไรหรอ
ฉันจะอธิบายให้ฟังนะ น้ำใต้ดินก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะ ก็นี่ที่เธอเห็นเนี่ยก็คือน้ำบนดิน ส่วนเนี่ยก็คือน้ำใต้ดิน มันจะแบ่งเป็นสองประเภท ก็คือน้ำใต้ดินและน้ำในหินก็คือน้ำบาดาล
งั้นฉันจะอธิบายอย่างแรกให้ฟังก่อนเลยนะ อย่างแรกเนี่ยก็คือน้ำในดิน น้ำในดินเนี่ยก็เกิดจากเมื่อเวลาฝนตกลงมาเนี่ยน้ำก็จะซึมผ่านชั้นบนดินลงไปสู่ชั้นหินที่ซึมผ่านได้ยากจึงเกิดเป็นน้ำในดินน่ะ
ส่วนอย่างที่สองนะก็คือน้ำบาดาล น้ำบาดาลก็คล้ายๆกับน้ำในดิน แต่น้ำบาดาลเนี่ยน้ำมันก็จะเข้าไปอยู่ในระหว่างรูพรุนของหิน มันเป็นที่กักเก็บน้ำน่ะ
แล้วถ้าฝนไม่ตกเราใช้น้ำได้เปล่าอะ
ใช้ได้สิ แต่ว่าน้ำมันก็จะน้อยแล้วก็จะแดงด้วยแหละ แต่ถ้าเกิดว่าครั้งไหนที่ฝนตกมากน้ำก็จะเพิ่มปริมาณที่มากขึ้น แล้วน้ำก็จะใสด้วย
อืมแล้วพวกเธอคิดว่าน้ำบาดาลเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่
ได้สิ
ฉันว่าไม่ได้
ได้
ฉันว่าไม่ได้
ได้
นี่หยุดเถียงกันได้แล้วน้ำบาดาลเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามฤดูกาลหรือว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความสูญเสียของน้ำน่ะ
พวกเราเนี่ยเก่งจังเลยนะรู้เรื่องกับน้ำรู้เรื่องน้ำเยอะแยะเลย
ใช่แล้วรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยน้ำของเราอาจจะหมดลงไปจากโลกเราแล้ว เราต้องช่วยกันรักษาโลกนะ
ขอบคุณค่ะ